สวัสดีครับผมผู้กองครับ
สวัสดีค่ะ แยมค่ะ
ก็สำหรับ เหลี่ยมโจรนะครับในเสาร์นี้นะครับ จะเป็นตอนชื่อว่าภัยหน้าบ้านนะครับ เป็นภัยยังไงภัยหน้าบ้าน
ก็เราต้องระวังค่ะ คนจะปลอมแปลงเข้ามาค่ะทำทีว่าเป็นคนปกติอย่างงี้ แล้วก็เข้ามาขโมยของในบ้านเราค่ะพี่ปอ
แล้วทำไมเราปล่อยเขาเข้ามาในบ้านได้ไงอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ระวังไงคะ
ไม่ระวังใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็เชื่อด้วยคิดว่าแบบโอ้คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอย่างเงี้ย
ก็เขา
คนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
จ้างมาซ่อมนู่นซ่อมนี่ในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่
จากช่างนี่เปลี่ยนเป็นโจรได้ แล้วเราจะมีวิธีป้องกันยังไง จะมีวิธีที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า คนพวกนี้นี่จะเป็นโจรหรือจะเป็นช่าง ติดตามชมนะครับเหลี่ยมโจรวันเสาร์นี้ครับบ่าย 3:30 นทางช่อง 3
ช่อฉนกลโกง หลอกลวงทุจริต เปิดโปงเร่หลาย
ค่ะสำหรับคดีวันนี้นะคะ
รู้เท่าทัน เหลี่ยมโจร ทุกเสาร์บ่าย 3:30